สวัสดีค่ะ หมูเด้งมาให้แล้ว หมูเด้ง อ่ะ หมูเด้งต้องมา น้องมารินนะคะ เคยแกะไปแล้ว เคยแกะแค่อันเดียวเองทุกคน ได้ลายนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าได้ก็คือฝาแฝดเลยเนาะ มาดูกัน เอาลายอะไรก็ได้ ขอไม่ใช่ลายเนี้ย อุ๊ย ลายนี้คือลายซีเคร็ตนะ หมูเด้งอ้าปาก อยากได้หมูเด้งเกาะกำแพง ที่ไม่อยากได้ที่สุดเหรอ หมูเด้งแบบเนี้ยมันดูแปลกๆ แต่ได้ก็ไม่เป็นไร น้องมารินไม่ซีเรียสกับการสุ่มนะคะ อุ๊ย แล้วทำไมเราต้องแกะฝากล่องขาดตลอดทุกคนดู แกะ มันไม่ได้เป็นซองด้วยประเด็น มีการ์ดให้ไหม ไม่ให้ด้วยนะทุกคน เขาห่อมาอย่างดีเลยอ่ะ กลัวขาดแน่ น้องมา ห้าฝีมือน้องมารินค่ะ ด้านไหนนะทุกคน อ่ะ ให้ทุกคนดูอ่ะ แป๊บ ลายนี้นะ มาดูกัน น้องมารินไม่ได้แอบดูนะคะ มันปิดอย่างนี้อยู่นะ มันปิดอย่างนี้อยู่ มันปิดอย่างนี้จริงๆ นะ น่ารักเกินปุยมุ้ย ว้าว Little Darling อุ้ยน่ารักมาก งานเขาดีมาก มันเงามาก อันนี้นะคะ ไปคีบตุ๊กตามาได้ค่ะทุกคน ฝีมือ มันไม่ใช่คีบตุ๊กตาทุกคน มันเหมือนจะให้หมุนตัวเลขอะ ถ้าเราได้ตัวเลขที่ไม่ใช่เลข 0อะ เราจะได้กล่องจุ่ม แล้วน้องมารินภาวนาขอให้ได้ทุกครั้ง ก็ได้ทุกครั้ง และรายละเอียดน้องดีมากเลยนะคะทุกคน เป็นแบบเคลือบประมาณเรซินนะคะ อ้าว น่ารัก โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้อีกนะ อาจจะไม่รีวิวบ่อยๆ นะทุกคน โอเค เดี๋ยวน้องมารินวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย